อิติปิโสภควารังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิตถาเทวมนุสานังพุทโธภควาดี มะมังอิโวภิกเวอนุสรตังยังภวิสติปยังวาชามิตตังวาโลมหังโสวาโสปหิสติ โนเจมังอนุสเลยาธาตดามังอนุสเลยาธา สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกกาลิโกเอปัสสิโกปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินยูหิติ ธัมมังอิโวภิกเวอนุสรตังยังภวิสติปยังวาชามิตตังวาโลมหังโสวาโสปหิสติ โนเจธัมมังอนุสเลยาธาตสังฆังอนุสเลยาธา สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยายาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยติตังจตาลิปุริสยุคานิอัตตปุริสปุคลา เอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุเนโยปาหุเนโย ทักขิเนโยอัญชลิกรณีโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสาธิ สังฆังอิโวภิกเวอนุสรตังยังภวิสติปยังวาชามิตตังวาโลมหังโสวาโสปหิสติ ตังกิสเหตุ ตถาคโตอิภิกเวอรหังสัมมาสัมพุทโธวีตาลาโควีตาโทโสวีตาโมโห อภิลุวชัมปิอนุตตราสีอปรายีติ อิทัมโวจะภควาอิทังวัตวานาสุขโตทาปรังเอตโวจะสัทธา อลันเยลุกขมูเลวาสุญญาคาเลวะภิกขโว
เป็นไงบ้างอ่ะการปฏิบัติวันนี้ ดีฝ่าเมื่อวาน
ดีกว่าค่ะเมื่อวานก็
<laughs> ว่ามันมีภาระมีกังวลก็ไม่เป็นไร
อ๋อแต่เมื่อวานนี้ ค่ะ แต่ตอนไปถูโบสถ์ก็มีสติดีมากเลยดีมากเลยโยม ให้เรตติ้งดีมาก
ดีมากคือยังไง
สติมี ไม่ค่อยไปไหนอะค่ะสติมี ส่วนใหญ่เลยมีสติ
นะ
ค่ะ
ก็ ดีฝ่า
รู้อาการท่าทาง สติดี ก็ วันนี้ก็เริ่ม กลับมาแล้วรูปรู้นาม
กลับมารู้เนื้อรู้ตัว
ค่ะ
แล้วแต่มันรู้ได้ ฝึกจนคุ้นเคยชำนาญแล้วมันมารู้เองนั่นแหละ อย่างนั้นนะ
โยมยังไม่ชำนาญนะโยมเพิ่งจะเป็นนะ
มันต้องฝึกฝนต้องอบรมไงต้องเจริญ อย่างนั้นมันก็จะไม่ชำนาญ ต้องฝึกฝนอย่างนี้แหละ ล้มลุกคลุกคลาน อย่างนี้ เหมือนการเดินเหมือนกัน เด็กที่เดินได้อะ มันก็ไม่ได้วิ่งได้เลยหรอกมันก็ต้องล้มลุกคลุกคลานไปก่อน เห็นไหมฮะ จากนอนหงายมานอนฟั่มแล้วก็คลาน คลานแล้วก็ไต่ เกาะ มีราวบันไดมีอะไรก็เกาะ มีโต๊ะมีเตียงอะไรเงี้ยมันก็เกาะขึ้นมา แล้วก็เดินเดินแล้วก็ล้ม ล้มแล้วก็ไต่ขึ้นมาใหม่แล้วก็ลุกขึ้นมาแล้วก็เดินใหม่ จนฝ่ามันจะวิ่งได้อ่ะ อาศัยล้มบ่อยๆลุกบ่อยๆอย่างนี้แหละแล้วมันคุ้นเคยมันชำนาญ แต่โยมนงนุชไม่เคยมีลูกนะไม่เคยเลี้ยงน้อง ไม่รู้จะเห็นภาพหรือเปล่า
ก็เคยเห็นใน
เคยเห็นนะ
ทีวีในอะไรอย่างนี้
ลำบากอยู่เหมือนกันมันมีอุปมานี้เอาแมวยกเลิกไปแล้วกัน นะ
ก็พอเห็นภาพค่ะสรุปคือ
เนี่ยมัน
ต้องไม่ท้อที่จะฝึก
นั่นแหละมันต้อง
ไปเรื่อยๆอ่าอ่า
คล้ายๆล้มลุกคลุกคลานอย่างเงี้ยก่อน นะจนฝ่ามันคุ้นเคยมันชำนาญแล้วต่อไปมันก็เดินได้แล้วก็วิ่งได้ นะ มันก็เป็นอย่างนี้แหละ มันเป็นความรู้สึกตัวกันเหมือนกันมันค่อยๆไปค่อยๆมาค่อยๆรู้บ้างไม่รู้บ้างก็ลุกคลุกคลานอย่างนี้แหละ เดี๋ยวมันคุ้นเคยจนมันชำนาญเดี๋ยวมันก็ไปเดี๋ยวมันก็มา เนี่ยไปทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเอาไปเดี๋ยวมันก็มารู้สึกตัว กลับมารู้สึกตัวที่ปัจจุบัน เนี่ยรู้อย่างเงี้ยบ่อยๆบ่อยๆ เดี๋ยวมันก็เป็นปกติธรรมดาธรรมชาติ ธรรมชาติก็มันรู้ๆไปๆมาๆอย่างนี้แหละ เรียกว่ารู้กระจาย เอาก็เรียนรู้ต่อไป <laughs> สาธุ
อาจารย์ค่ะ แล้ว ที่โยมดู รายงานผลของพระอาจารย์
ดูอะไร
ดูรายงานผลของพระอาจารย์นะคะที่
อ๋อผลตรวจเลือดอะไรแล้วเป็นไง
อ่า คอเลสเตอรอลที่ไม่ดีอะค่ะก็เยอะไตรกลีเซอไรด์ก็เยอะแล้วก็ uric acid ก็สูงหมายถึงว่ากรดยูริกอะนะคะ
ใช่
ทั้งสามตัวเนี่ย ถ้าจะลดมันเนี่ย มันมีตัวร่วมเหมือนกันก็คือต้องลดน้ำหนัก
อ๋อ ลดน้ำหนักวิธีดีที่สุดคือ
ลดอาหาร
ลดอาหาร แล้วก็ ไปอาบน้ำร้อน อบยาสมุนไพร นั่นแหละตัวเนี้ยแต่ทีนี้ยาสมุนไพรก็ไม่มีจะไปอบน้ำร้อนก็ไม่มีรถ
ทีนี้ที่
เดี๋ยวรอโยม
ก็คือตอนนี้ที่เราทำได้ก็คือ ลดอาหารที่จะเป็นแป้งของหวานไขมันสูง
ใช่
วันทุกรายอะที่โยมเห็น
แต่ส่วนมากมันมีพวก
เนี่ย
อาหารที่เป็นเนื้อสัตว์นี่แหละ พวกเนื้อไก่เนื้อหมูเนี่ย
พระอาจารย์ฉันเยอะเหรอคะเนื้อไก่
ก็มันไม่มีอย่างอื่นนะ ถ้ามันมีอย่างอื่นก็ไม่ฉัน
โยมว่า โยมมันก็ค่อนมื้อไปแล้ว
นั่นแหละเดี๋ยวก็งดไอ้พวกเนื้อพวกเนื้อสัตว์นี่แหละเนื้อสัตว์เนี่ยมัน ย่อยยากด้วยสะสมเยอะแยะ
แต่ว่า
หมายว่ามันไม่มีที่เลือกอ่ะ
แต่ว่าปลาไม่ควรงดนะคะ
นั่นแหละมันไม่มี มีก็เป็นปลาเค็มอะไร
อ๋อก็จะได้บอกป้าแดงเขาว่า
ใช
ควร่จะเป็นปลา นึ่งปลาจืดๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
ลองดูถ้ามีปลานึ่งเอา
ปลาทะเล
แต่ตั้งแต่มายังไม่เคยมีเลยอ่ะ
เหรอคะก็ เดี๋ยวเรา
มันมีที่นึ่งหรือเปล่าก็ไม่รู้ ผมไม่เคยเข้าไปดูในโรงครัวเขาหรอก
น่าจะมีนะคะของเบส
แต่ถ้าเป็นที่วัดป่าบุ้งเก้าเขามี นะฮะมีที่นึ่งปลา
แล้วก
อย่างงั้นมันก็จะเลือกได้มันก็เว้นพวกเนื้อสัตว์ต่างอื่นนะ
็ พระอาจารย์น่าจะลดสัก5
แล้วก็ผัก
โลในความเห็นโยม
ใช่นะมันเกิดจากเนื้อสัตว์ตัวนี้
นะคะ
ที่รู้ว่าเพราะเมื่อก่อนอยู่วัดป่าคุ้มเก้าไม่เคยฉันนะพวกนี้พวกไก่พวกหมูพวกอะไรพวกนี้ไม่ฉันเพราะมันมีเนื้อปลามีอย่างอื่น
อ๋อ
มันมีให้เลือกอ่ะแล้วก็ผักต่างๆมันก็มีให้เลือก
อ่า ค่ะ
แต่ที่นี่มันไม่มีให้เลือก มันมีหรือเปล่าไม่รู้ที่นึ่งปลา
แล้วว่าถาม
แล้วมีทำเป็นหรือเปล่าก็ไม่รู้อีก
โอ้ ย นึ่งนี่ง่ายนะคะ
นั่นเดี๋ยวบอก
ที่โยมทำไม่เป็นแต่โยมนึก
นั่นเดอ้าวต้องคนที่ทำเป็นจะรู้แล้วมันใช้อุปกรณ์ตัวไหนนึ่งก็ไม่รู้
ก็เป็นหม้อนึ่ง
ถ้าหม้อได้เอาลองปรึกษาเขาดู
ค่ะและอีกประเด็นหนึ่งนะคะก็คืออ๋อ เขาบอกว่าให้ทานไอ อาหารที่มีใย
นั่นแหละมันไม่มี
ข้าวกล้องเนี่ยถ้าเปลี่ยนจากข้าวขาวเป็นข้าวกล้องพระอาจารย์ฉันได้ไหมล่ะ
ได้ปกติก็ฉันอยู่ที่วัดป่าบุญเก้านี่ฉันประจำ
อ๋อจะได้บอกเขา
แต่ที่นี่มันไม่เคยมี
เป็นข้าวกล้อง
เอาต้อมือแหละ ที่นี่ไม่เคยมี
อ่าอันนั้น อ๋อเนี่ยก็เดี๋ยวระบุเดี๋ยวเขาก็จัดมาได้
เขา ลองดูลองจัดมา
ค่ะแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งนะคะไอ้กรดยูริกนะคะ มันเป็นของ
ยูริกรู้อยู่
มันค่อนข้างสูง
บางทีมันมีเนี่ยหน่อไม้ มี
อันนี้คือกรด
ใช่มันมีนอกจากยอด เถา ต่างๆเนี่ยนะฮะ แต่เป็นเถาที่ฤทธิ์ร้อนมันมีฤทธิ์ร้อนกับฤทธิ์เย็นนะฮะ เป็นเถาที่ฤทธิ์ร้อนยอดมันนะ แล้วก็ คะน้าอย่างเงี้ยแตงฟ้าอย่างเงี้ยเนี่ยกรดยูริกเยอะ
ค่ะ
เนื้อสัตว์เนื้อเครื่องในอะไรพวกนี้ก็ไขมันก็เยอะก็รู้อยู่นี่รู้เคยรู้อยู่
ทีนี้ ค่ะ อันนี้อีกประเด็นหนึ่งที่โยมเห็นจากที่สัมผัส พระอาจารย์เนี่ยก็คือพระอาจารย์ฉันน้ำน้อยเกิน
ตรงนี้เพิ่มได้
ที่เขาแนะนำให้คนที่มียูริกสูงเนี่ยนะคะให้ ดื่มน้ำวันละ2-3 ลิตร เพราะฉะนั้น ก็คือไอ้กรดเนี่ยร่างกายมันจะขับออกมาทางไตทางปัสสาวะถ้าเราไม่ ดื่มน้ำน้อยมันขับไม่ออกอะค่ะ
ได้ มันก็รู้อยู่
อาจารย์อาจจะต้องตวงน้ำเนี่ยขวดเนี่ย2 ขวดลิตรครึ่งอะวางไว้เลยวันนี้ ต้อง บังคับตัวเองให้
อ๋อรู้
ดื่ม
ก็รู้อยู่ ไม่ใช่ไม่รู้หรอกรู้ แต่มันไม่ชอบ นะ เดี๋ยวก็ เอาเท่าที่พอเป็นไปได้นี่แหละถ้าเป็นไปได้ก็เปลี่ยนจากเนื้อสัตว์ก็เป็นเนื้อปลา
ค่ะ
นะ แล้วก็เดี๋ยวจะเอาเกลือฮิมาลัยมาใส่กับพวกอาหาร
แล้วเดี๋ยวเปลี่ยน
ไม่ต้องใส่พวก น้ำปลาผงชูรสอะไรพวกนี้ไม่ต้องใส่แล้ว พวกเนื้อสัตว์ต่างๆ
แล้วก็ทำจืดๆมาแล้วก็
เว้น
ค่ะ
นะ
ข้าวกล้อง
หรือไม่ก็ไข่ต้ม
อ้าว ไข่ข้าวไข่ต้มจืดๆ
มันต้องทำเองอะ เอาบิณฑบาตไม่มีหรอก แต่ว่าแม่ครัวจะปวดหัวดิ ลองคุยกับแม่ครัวดูก่อน หรือไม่ก็โยมไปทำเอง
โอ้ยโยมไม่มีปัญญา
<laughs> เอาไม่เป็นไรเอาเท่าที่เป็นไปได้
ค่ะ
แม้ว่าการเลี้ยงชีวิตของเราเนื่องด้วยผู้อื่น พึงทำตนให้เป็นคนเลี้ยงง่าย เอาโน่นเอานี่เดี๋ยวไปจัดโรงครัวเดี๋ยวแม่ครัวปวดหัว เอาเท่าที่พอเป็นไปได้
ค่ะ
ลองไปเรียนรู้ดู
ค่ะ เท่าที่โยม พอจะ